กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกิจกรรมและก็นักเตะบัลลงดอร์นะครับ บอกเลยว่านะครับแอบผิดหวังสุดๆ แล้วก็ผิดหวังมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ตลาดพังแบบ พังแย่มากๆเลยนะครับ เพราะว่านักเตะที่เราเปิดได้มานะครับ ในนักเตะ กิจบัลลงดอร์นะครับ ก็คือไม่สามารถขายได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะต้องดองติดทีมกันไว้แบบยาวนานพอสมควรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทาง อี เอ เนี่ยจะมีการแก้ไขอะไรกันหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ นักเตะกิจบัลลงดอร์นะครับ ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีกิจกรรมนะครับผมนะ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ การฉลองครบรอบ สอง ปีสโมสรในมือคุณนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ในส่วนของรางวัลที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเดินแต้มทอยเต๋านะครับ เดินแต้มทอยเต๋านะครับ จะเดินได้ทั้งหมด สิบห้ารอบต่อวันนะครับ สิบห้ารอบต่อวัน ซึ่งนะครับวันนี้ผมได้เดินครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับของรางวัลจนครบหมดเลยนะครับนะ หน้าเป้าหมายตรงนี้นะครับผมนะ รับของรางวัลครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของการทอยเต๋าเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีแต้มโทเค็นเยอะนะครับ ก็สามารถเดินได้ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทอยเต๋านะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการให้เราตกอยู่ในของรางวัลช่องไหนนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเดินให้ดูกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้เราก็เดินครบจบหมดแล้วนะครับ ก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดนักเตะนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยห้านะครับ หรือจะเป็นในส่วนของแต้มเพิ่มแรงนะครับผมนี่ครับผมนะ ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ มันจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะครับ การทอยเต่านะครับผมนะ บางทีก็ได้ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีซ้ำกันก็มีนะสำหรับเรื่องตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเดินแต้มรับของรางวัลกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าอื่นนะครับ ในส่วนของหน้าหลักครับ ก็ยังคงสามารถตรงนี้สามารถเก็บโทเค็นสะสมได้เหมือนเดิมนะครับ ของรางวัลก็ใครที่ยังได้ครบไม่หมดก็มาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมนะสำหรับหน้าอื่นนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับ อาจจะมีเพิ่มแค่การเลือกการ์ดนะครับผมนะ การเลือกการ์ดนักเตะ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเลือกกันได้นะครับ อยากได้ตัวไหนการ์ดแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ จิ้มที่นักเตะก่อนนะครับ จิ้มที่การ์ดนักเตะก่อนนะครับ การ์ดมันก็จะเปลี่ยนนะครับ อย่างโอริเซ่นะครับ ผมจะเลือกเป็นโอริเซ่นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นโอลิเซ่นะครับผมนะ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับโอเคนะสำหรับเรื่องนี้ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับจริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับมาดูกันที่หน้าแกลเลอรี่นะครับตรงนี้การ์ดนักเตะเนี่ยจริงๆมันเข้ามาก่อนแล้วนะครับนะทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะแล้วก็ในส่วนของแต้มชิ้นส่วนเนี่ย ที่เข้ามาให้แลกเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่า สัปดาห์ที่สองเนี่ยคือถือว่าคุ้มมากๆครับใครที่มีแต้มชิ้นส่วนเยอะๆนะครับหรือว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมต่างๆนะครับบอกเลยว่าสัปดาห์ที่สองเนี่ยคือคุ้มมากๆแต่นะครับแต่ใครที่รอโรนัลโด อาร์ ไนน์ ผมแนะนำว่าให้ใจเย็นนะครับ โรนัลโด อาร์ ไนน์ หรือว่าลุกุลิตเนี่ยอาจจะมาในส่วนของสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่นะครับผมอันนี้ เอาเป็นว่าเก็บแต้มชิ้นส่วนไว้ก่อนอดใจไว้ก่อนนะครับเอาเพชรแดงไปเปิดแพ็คในร้านค้าลุ้นหาการนักเตะเหล่านี้จะดีกว่านะครับรอสัปดาห์ที่สี่นะครับ อาร์ ไนน์ ต้องมาแน่นอนเพราะว่า อาร์ ไนน์ มันมีร่างเล็กของกิจกรรมครบรอบสองปีนะครับเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับที่ใช้เพชรแดงเปิดนะครับในร้านค้าตรงนั้นนะส่วนนักเตะกิจมรดอนะครับจะไม่มี อาร์ ไนน์ แล้วก็ไม่มีลุกลิตนะครับซึ่งก็มาลุ้นกันนะครับว่าอีกสองสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยจะมาหรือไม่มานะครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็มานะครับผมนะมาราโดน่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ซาลาตันครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนนะครับฟานมาเทน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนนะครับบอกเลยว่า น่าสนใจนะครับผมนะน่าจัดมากๆเลยนะครับฟานบัตเทนนะครับแล้วก็เป็นตูรามนะครับแล้วก็เป็นเอโต้นะครับแล้วก็เป็นเควินเดอบอยนะครับลุยดิอาร์ตนะครับหรือเป็นโยเคเรสนะครับแล้วก็เป็นนะครับโซเกเตสนะครับแล้วก็กาเลปุโยนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับหรือจะเป็นนิมาโก้นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับนำเสนอนะครับผมนะสำหรับวันย่ามิลินโควิดซาวิดนะครับสามร้อยชิ้นส่วนนะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่แต้มชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับสามารถเก็บแล้วก็มาสะสมเพื่อที่จะแลกวันย่ามิลินโควิดซาวิดได้นะครับผมนะส่วนสูงอยู่ที่สองร้อยสองเซนติเมตรนะครับบอกเลยว่าค่าพลังที่ให้มาเนี่ย โคตรโหดนะครับโหดจริงนะครับนะสำหรับร่างนี้นะครับผมนะแล้วก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่นาโปลีด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับนะสำหรับวันย่ามิลินโควิดซาวิดนะครับ หรือใครจะรอเป็นดอนดารุม่านะครับผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาในส่วนของสัปดาห์ที่สามหรือไม่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่ครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามรอรับชมกันนะครับผมนะสำหรับนักเตะครบรอบสโมสรสองปีนะครับ ตาทีมอ่ะตรงนี้ก็ ถ้าใครยังไม่ผ่านเลเวลก็ยังไม่ได้รับของรางวัลนะครับตรงนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอัปเดตแค่นี้เองนะครับ นักเตะแกลเลอรี่สัปดาห์ที่สองนะครับที่อัปเดตนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในร้านค้ากันนะครับผมนะสำหรับร้านค้า ซึ่งกิจบัลลงดอร์เนี่ยมันไม่มีนะครับกิจบัลลงดอร์นะครับมันไม่มีแต่ว่ามันทำแพ็คมาให้เราเปิดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่า เอาตรงทุกคนคิดว่าคุ้มไหมหรือว่ามันทำให้ตลาดมันพังย่ำแย่นะครับส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าไม่มีกิจบัลลงดอร์เนี่ยน่าจะดีกว่านะหรือไม่ก็ทำกิจกรรมเข้ามาน่าจะดีนะแต่อันนี้อ่ะมันไม่มีกิจกรรมมันทำแพ็คมาให้เราเปิดนะแล้วก็ rate ที่ออกนี่คือออกโคตรดีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผมจะใช้เพชรแดงเปิดนะครับตอนนี้มีเพชรแดงอยู่ หกพัน เพชรแดงนะครับเมื่อเช้าผมได้ลองเปิดไปแล้วนะครับซึ่งก็ได้เป็น โอ เวอร์ หนึ่งเก้า ราคาก็ราคาดีนะครับ สองพัน กว่า เอ็ม แต่ว่ามันขายไม่ได้นี่ดิตลาด เก้าเก้า บวกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าแล้วก็มันจะได้อะไรนะครับ เราจะใช้เพชรแดงเปิดนะครับมีอยู่ หกพัน เพชรแดงครับจะเปิดทั้งหมดสองแพ็คด้วยกันนะครับก็ถ้า work ก็ work นะครับถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับนักเตะก็มีทั้งขายได้ขายไม่ได้นะครับแล้วแต่ดวงนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ลงแรงไปนะครับผมเจอยาชินนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของยูเซบิโอนะครับซีนาดินซีดานนะครับผมนะจอร์จเบสเนี่ย เจอหมดเลยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คือคนเปิดได้เยอะมากนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะ walk หรือไม่ walk นะครับนะสำหรับแพ็คบัลลงดอร์นะครับไปครับ โอเค walk มาครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ ซี ดี เอ็ม ครับผมเฮ้ยไอคอน รายการเหรอเนี่ยครับเห็นไหม รายการร้อยสิบเอ็ดอ่ะทุกคนโอ้โห ราคา สองพัน กว่า เอ็ม นะครับแต่ว่า ขายไม่ได้เนี่ยเก้าเก้าบวกมันจะไปขายให้ใครอะทุกคนนะ มันจะไปขายให้ใคร โอ้โหแบบ มันปล่อยเลทแบบ โคตรของโคตรนะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้อะทุกคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเลขแพ็คบัลลงดอร์เนี่ยตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการันตีอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับเพราะว่าดู spoil ผมก็ งงๆอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้นะครับหรือใครรู้นะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นการันตีอะไรหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ในส่วนของแพ็คต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับจริงๆแล้วนะครับแพ็คบัลลงดอร์ผมคิดว่า มองข้ามดีกว่านะ ถ้าใครจะเติม เอฟ ซี Point มาเปิดผมแนะนำว่าให้เติมมาเปิดในส่วนของ กิจนี้เลยนะครับนะ ฉลองการครบรอบสองปีนะครับน่าจะดีกว่านะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของโหมด Challenge นะครับก็จะมีเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับทาง อี เอ นะครับ Sport FC Mobile ยี่สิบหก นะครับได้จับมือกับทาง Nike นะครับก็จะมีของรางวัลนะครับมีเพชรแดงมีรองเท้า Nike นะครับแล้วก็เป็นชุดของ Nike นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมนะครับง่ายๆนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับโหมด Challenge ต่างๆนะครับ หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ กิจกรรมแค่อัปเดตนักเตะสัปดาห์ที่สองนะครับผมนะ แล้วก็ผมขอพูดถึงนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับโหมดผู้จัดการทีมนะครับ บอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ตอนนี้ใครมีกี่ดาวบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่า ได้มาห้าดาวแล้วนะครับ เป้าหมายคือสิบดาวเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ครบสิบดาวแล้วนะครับ ซีซั่นนี้ผมจะไม่เล่นต่อเลย ผมจะหยุดนะครับ ผมจะอยู่แค่สิบดาวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าของรางวัลที่ เราจะได้ในเอ่อ สามสิบดาวสี่สิบดาวเนี่ย ถือว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ใครอยากจะดันก็ดันไปนะครับ แต่ว่าผมจะการันตีแค่สิบดาวเท่านั้นนะครับ ส่วนเทคนิคเดี๋ยวเราจะมาแจกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำกันนะครับสำหรับเรื่องโหมดผู้จัดการทีมนะครับ มาต่อไปครับไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับ ตลาดนักเตะนะครับผมนะ มาดูในส่วนของตลาดนักเตะนะครับ ก็ จะเจาะจงในส่วนของนักเตะบัลลงดอร์นะครับ จะมีตัวไหนที่สามารถซื้อขายได้หรือเปล่านะครับ ดูดิ กุสมันเดมเบเล่ครับ โอ้โห ราคา แปดพัน กว่า เอ็ม นะครับ ตลาดฟ้าทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีตัวไหนบ้างครับที่ยังพอขายได้ อ่านี่ครับ เจ้านิเวศนะครับผมนะ ยังพอ ไม่รู้ว่ามีคนเปิดได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ถ้าเปิดได้ก็ขายได้นะครับ น่าจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ ที่เหลือตลาดฟ้าทุกตัวเลยนะครับ โยเคเรสนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด โอ้โห ไม่รู้จะมาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ดอนนารุม่านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะ ไอ ดี ลองผมก็เปิดได้นะครับ แต่น่าจะเก็บไว้ใช้นะครับ ก็คงไม่ได้ขายนะครับ เนี่ย ตลาดฟ้าหมดนะครับ พังย่ำแย่นะครับ จบเลยนะครับ นักเตะบอลลงดอร์เนี่ย ไม่รู้ว่าราคามันจะจบอยู่ที่ตัวละเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเปิดได้กันอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะสำหรับเรื่องราคานักเตะนะ นักเตะไอคอนก็เหมือนกันนะครับ ดูแป๊บนึงนะครับ นักเตะไอคอน ฮีโร่ด้วยหรือเปล่า อ่ะ รวมๆกันไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม ยูเซบิโอนะครับ โอ้โห จะไปขายให้ใครทุกคน ซีดานนะครับ เนี่ยเห็นไหม ขายไม่ออกสักตัว โอ้โห ดูดิ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ อัปเดตกิจกรรมแล้วก็นักเตะต่างๆครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับสำหรับนักเตะบัลลงดอร์นะครับ เข้ามาแล้วทำให้ตลาดพังย่ำแย่มากน้อยขนาดไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันเข้ามาได้นะครับผมนะ โอเคนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าแต่ไม่แน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากครับ